จะเจอหุ่นยนต์ครูไหมเนี่ย โอเค มีลูกบาสอยู่อันหนึ่งนะคะ หยิบได้ไหมอะหยิบไม่ได้ แล้วก็มีลูกศรชี้ให้เรา ว้ายว้ายว้ายครู โอ้โหบ้าบอเปิดประตูมาแบบนี้ได้ยังไง ใจหายใจคว่ำหมด AEIOU AEIOU <laughs> สวัสดีทุกท่านนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map นะคะอะไรนะ map อะไรลืมแล้วอะใน map Miss Annie Throne นะคะ ก็เป็นอะไรดีเขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบว่าเราต้องมาทำการหนีจากคุณครูนี่ค่ะ ตรงหน้าเรานะคะ มาดูกัน เป็นคุณครูหุ่นยนต์นะคะ เวอร์ชั่นใจร้ายนะคะปะทะกับหุ่นยนต์ตุ๊กตา AEIOU หน่อยเป็นยังไงล่ะ <laughs> เอาแหละวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำการแต่งตัวเป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์ AEIOU นะใน Squid Game นะคะเพื่อมาทำการหนีหุ่นยนต์คุณครูตัวนี้นะคะท่าทางน่ากลัวมากเลยนะดูจากท่าทางนะทุกคนนะนี่ไงบนกระดานเขาเขียนชื่อด้วยนะเป็นว่าชื่อ Miss Annie Throne นะคะชื่อแปลกมากทีเดียวโอเคตอนนี้เราอยู่ในห้องเรียนไปกันเลยดีกว่านะคะมาทำการหนีกันประตูเปิดเดประตูเอาเฮ้ยเดี๋ยวคืออะไรอะประตูไม่เปิดเหรอเอาออกทางไหนอะอ๋อต้องมาดึงตรงนี้ต้องกดตัว E เพื่อทำการดึงสวิตช์ลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูทุกคนเอ้ยหุ่นยนต์ช็อตหุ่นยนต์ช็อต <laughs> หุ่นยนต์เกิดอาการช็อตขึ้นมานะคะเอาไปสิพวกรออะไรอุ้ยแล้วไงต่ออะโอเคเราก็อุ้ยอุ้ยไฟดับไฟดับไฟแลบแป๊บๆนะคืออะไรไฟดับด้วยให้ตายเถอะเดี๋ยวไฟดับ AEIOU ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว ไปทางไหนอ้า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 หนียังไงอะหนีหนีโอ้ my god มันตามหลังเรามาแล้วเราจะหนีไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ทุกคนเราจะหนีไปไหนได้หนีเข้าประตูอย่างนั้นเหรอเฮ้ยทางตันทางตันโอ้ทางตันด้วยเข้าประตูได้ไหมประตู มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้อาจจะไม่ตันก็ได้ไปทางไหนต่อโอ้โหตามหลังมาติดๆโอ้มีลูกศรมีว้า โอเคมันมีลูกศรชี้มาทางนี้นะว่าให้เราไปทางนี้เห็นไหมลูกศรนะอ๋อแล้วก็กระโดดเข้าไปนี่ไงกระโดดเข้าไปนะคะหุ่นยนต์ครูตามไม่ได้ด้วยโอเคเจอแล้วไปกันเลย AEIOU <laughs> โอเคหุยอุ้ยเกือบร่วงอ่ะไปกันต่อเลยนะคะว้าวก็ไม่ยากนะไม่ยากเท่าไรอุ้ยอุ้ยกระโดดทีร่วงลงมาเลยอ่ะแล้วไงต่อโอเคเดินเลาะๆไปนะคะโอ้โหเดี๋ยวด้านล่างนี้คืออะไรหนามหมออุ้ยเป็นหนาม <laughs> หนามเพียบอุ้ยเสียงอะไรเฟื่อว้าย AEIOU แตกเลย เดี๋ยว เอาใหม่นะทุกคนนะโอ้โหเรานี่คือประมาทเกินไปนะคะฮึบโอเคได้แล้วต่อไปรู้สึกว่านะเราต้องทำการผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะคะต้องรอจังหวะนะทุกคนนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอ้ยตื่นเต้นโอเคขึ้นไปโอ้โหไต่ขึ้นไปสูงมากไต่ขึ้นไปเลยฟืบมาเจอพัดลมนะคะพัดลมอากาศฟืบอ่ะโอเคเอ้ยอันนี้มันไวมากเลยอะเฮ้ยโอ้โหได้อยู่ได้อยู่โอเคยังไงต่ออุ้ยนี่มันสนามบาสนี่ลงไปเลยเย่จะเจอหุ่นยนต์ครูอีกไหมเนี่ยโอเคมีลูกบาสอยู่อันหนึ่งนะคะหยิบได้ไหมอ่ะหยิบไม่ได้แล้วก็มีลูกศรชี้ให้เราว้ายว้ายว้ายครูโอ้บ้าบอเปิดประตูมาแบบนี้ได้ยังไงใจหายใจคว่ำหมดวันหลังอย่าเปิดเข้ามาแบบนี้นะรู้เปล่าโอ้โหไปทางไหนแล้วว้าย เลี้ยวผิดทางชีวิตเปลี่ยนนะคะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวครูนะคะต้องเปิดประตูเข้ามาชัวร์เราต้องยังไงเราต้องยังไงเดี๋ยวเดินวนก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ออกไปทางขวาออกไปทางขวาครูก็มาไวเหลือเกินครูเดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวโอ้ครูมีลูกศรชี้ไปให้เราเข้าไปในห้องน้ำแล้วเราก็ลงรู โอ้ยลงรูไปครูตามมาเปล่าไม่ตามนะโอเคนี่คืออะไรเนี่ยอุ้ยมีอะไรพ่นออกมาต้องกระโดดข้ามเหรอโอเคสงสัยว่าต้องกระโดดข้ามนะคะเรียบร้อยโอเคไปต่อฟึบโอ้โห ทำไมมันน่ากลัวจังเลยนะไอ้ครูหุ่นยนต์ตัวนั้นขนาดตุ๊กตาหุ่นยนต์เรา AIOU ยังยอมแพ้เลยนะคะน่ากลัวจริงๆอ่ะไปกันต่อรถฟึบเฮ้ยโอ้เกือบร่วงค่อยๆเดินเด้อเพราะว่าท่อมันลื่นมากเลยนะถึงมันจะเป็นสนิมก็ตามฟึบเรียบร้อยนะคะฮ่าส่องไปยังไม่มีครูตามมานะโอเคขึ้นบันไดไปเหมือนเดิมนะคะบันไดสูงมากฟึบโอเค แล้วไงต่อมันเหมือนกับว่ามีลูกศรชี้ให้เราไปทางนู้นนะคะอ่ะไปเลยนะคะมีอะไรอ่ะวู้เข้าไปเหรอฟ้าบโอเค อุ้ยคืออะไรอย่าบอกนะว่าครูจะโผล่มาอีกแล้วอะไรเนี่ย <laughs> นั่นไงตัวอะไรเป็ด ไอเป็ดบ้าโอ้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 มันยังอยู่โอ้ยโอ้โหโหดก็คุยโอ้ยไอเป็ดบ้าโหดก็คุยอีกนะคะแล้วเราจะต้องไปทางไหนอะเราต้องหาทางออกให้เจอนะคะเป็นไงไอเป็ดบ้ามันตามมาแล้วนะคะต้องเดินไปเรื่อยๆเพื่อหาทางออกงั้นเหรอโอ้ my god จริงๆนะทุกคนมีลูกศรมีลูกศรมีแล้ว โดดขึ้นไม่ทันมาแล้วไอเป็ดบ้าไอเป็ดบ้ามาแล้วไอเป็ดบ้ากามโอ้ยดูฟันมันดิว้ายโอ้ยมันตามมาติดๆเลยมันตามมาติดๆเลยไอเป็ดบ้าไอเป็ดบ้า500ไอเป็ดบ้าโอเคโอ้ยผ่านมาได้โอ้ยมันลอดช่องมาไม่ได้นะตัวมันใหญ่เกินอ่ะตอนนี้นะคะเฮ้ยเราหลบเป็ดได้แล้วนะคะแล้วไงต่อโอเคไต่บันไดขึ้นไปเลยนะทุกคนนะโอ้โหมีความ เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้ระวังด้วยมีกับดักมีกับดักโอเค ข้างบนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะฟึบไปเลยอ่ะไต่ขึ้นมาฟึบ โอ้โหนี่เรามาอยู่ไหนเนี่ยสาบานว่านี่คือโรงเรียนอ่ะประตูอ่ะเปิดเข้าไปได้อย่างสบายนะคะแล้วก็มาเจอเลเซอร์ตารางหมากรุกนะคะฟึบ เย่โยเย่โอเค ผ่านมาได้รู้สึกว่าประตูถูกล็อกแล้วเราต้องไต่บันไดขึ้นไปแน่นอนจะเจออีกไหมเนี่ยจะเจอหุ่นยนต์ครูอีกไหมเนี่ยโอเคตอนนี้เราก็มาตรงนี้เลยนะคะห้ามโดนกับดักเด้อไม่งั้นโดนหนีบแน่ๆนะทุกคน โอเคอุ้ยระวังด้วย โอเคทุกคนนะอ่ะแล้วก็ไปทางขวานะคะไปห้องศิลปะ อ่ะไปคลาสเรียนศิลปะกันเลยนะคะเปิดเข้าไปโอ้โห ทุกคนดูตรงหน้านั้นเห็นไหมว่าหุ่นมันขยับได้หุ่นขยับได้ไม่พอมีความหลอนด้วยนะคะเราห้ามโดนหุ่นนะคะทุกคนว้ายโคตรหลอนน่ะเราจะเดินยังไงให้เราไม่โดนตัวมันเดี๋ยวนะ ทุกคนมันต้องมีทางเราต้องเดินห่างๆมันนะคะ เราต้องเดินห่างๆมันนะทุกคนนะกระโดดเหยียบโต๊ะได้ไหม ได้อยู่นะแล้วไงต่อ ฟึบ โอเคไปเลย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 เข้าไปในนี้อันนี้คือห้องอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โหเป็นห้องล้างรูปนะคะแล้วก็โดดลงไปตรงหน้าต่างฟึบโอ้โหโดดลงมาฝนตกด้วยเป็นยังไงบรรยากาศฝนตกนะคะคืออะไรโอ้โหมีเลเซอร์สีแดงนะคะเป็นใบพัดเลยเกือบโดนเดี๋ยวนะ ไปยังไงอ่ะว้าย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวคืออะไรเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลยนะทุกคนนะคือเราแบบว่า ทะลุกระจกลงมาเลยนะทุกคนนะ ถ้าเกิดเราไม่ทะลุลงมาเราจะเจอครูไหมอ่ะลงไปนะคะฟึบโอเคเราต้องห้ามทะลุกระจกลงไปนะคะไม่งั้นเราเจอครูแน่นอนใช่ไหมแล้วก็เข้าประตูนี้ไป เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดินลงบันไดไปแบบสบายๆไม่เจอครูแน่นอนนะคะครูหุ่นยนต์นี่น่ากลัวมากเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะประตูนี้นะคะโอเคเรียบร้อยแล้วมันก็ให้เราไปที่โรงอาหารนะคะไปที่โรงอาหารอ่ะเข้ามาในโรงอาหารแล้ว หวังว่าคงไม่เจออะไรนะแต่ว่ามันมีน้ำสีชมพูอยู่ตรงพื้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะนี่เราต้องมาเจออะไรอีกแล้วเนี่ยทุกคนด้านหลังเรานะเหมือนเป็นหุ่นยนต์เชฟนะคะ หุ่นยนต์พ่อครัวแม่ครัวอะไรแบบนี้นะทุกคนนะเนี่ยตามหลังเรามาติดๆเลยนะคะอย่างหลอนเลยเข้าทางไหนเข้าทางนี้โอเคนั่นไงโดนหลอก ต้องโดนหลอกทุกด่านสินะหรือว่าเราต้องเข้าไปตรงนี้ทุกคนเนี่ย ไอ้ตรงหลังร้านเหรอหรือยังไงเราต้องมาดูกันนะคะเพราะว่าประตูสีฟ้าตรงนี้มันล็อกไว้เราต้องเข้ามาในนี้อ๋อนี่ไงมันจะมีช่องให้เราเข้ามานี่ไงกระโดดเข้าช่องไปเลยนะทุกคนฟึบโอเคหลบมาได้แล้วนะคะโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะโรงเรียนนี้อ่ะต่อไปนะคะเป็นอะไรอะว่ายน้ำหรอสวิมมันให้เราว่ายน้ำไปเหรอโอเค ว่ายน้ำไปไหนอะ ว่ายน้ำอ๋อนี่ไงแล้วก็มาตามช่องนี้นะคะจะสังเกตว่ามันเป็นเหมือนเขาวงกตอะแบบว่ามันต้องหาทางออกให้เจอนะคะอ๋อมันให้เราขึ้นไปข้างบนนี้เดี๋ยวนะนี่เลยนี่เลยนึกว่ามาผิดทางไม่ใช่ทุกคนนะขึ้นมาโผล่พ้นผิวน้ำตรงนี้นะคะเราก็จะมาทะลุสระว่ายน้ำของโรงเรียนโอ้โหบรรยากาศดูหลอนมากนะคะเป็นสระว่ายน้ำโรงเรียนที่บรรยากาศดูหลอนมากแล้วมันก็ให้เราไปไหนต่ออ่ะมันต้องให้เราไปทางไหนสักทางนะคะอุ้ยประตูนี้โอเคออกประตูนี้นะคะนี่มีตู้ล็อกเกอร์แล้วก็มันจะมีลูกศรบอกตรงนี้นะคะเขาบอกว่า ให้เราไปที่รถบัสนะคะอ่ะไปที่รถบัสรถบัสโรงเรียนอะไหนรถบัสตอนนี้เราออกมาข้างนอกโรงเรียนแล้วนะคะอ่ะแล้วเราก็มาเจอกับครูหุ่นยนต์นะคะเจออีกแล้วนะคะ โอ้ยเป็ดก็มา เป็ดกับกาบโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหต้องเดินทุกทีสินะโอเคตั้งสติก่อนสตาร์ทนะทุกคนนะอ่ะตุ๊กตา AEIOU เธอต้องทำได้นะถึงแม้ว่าเธอจะเจอกับอะไรก็ตามเป็ดมาแล้วโอ้ยรถโรงเรียนรถโรงเรียนอยู่นั่นโอ้โห หุ่นยนต์เชฟก็มาหุ่นยนต์เชฟก็มามาคู่เลยมาคู่เลยคราวนี้มาคู่เลยยังไงอะเดี๋ยวขับรถไปเหรอยังไงเดี๋ยวยังไงอ๋อรถมันออกเองอ๋อโอเครถบัสออกแล้วนะคะรถบัสมันออกเองนะทุกคนนะโหยอย่างหลอนนะโอ้ยทุกคนเอาตอนนี้เรานั่งรถบัสออกมาแล้วนะคะโอเคโอ้โหจะบอกว่าแมปนี้ทำดีมากอะถึงว่าคนเล่นเยอะนะคะโอเค ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะตุ๊กตา AEIOU เธอออกมาแล้วนะตอนนี้ <laughs> โอ้ยังหลอนนะทุกคนแบบนี้นะตื่นเต้นแล้วก็หลอนไปพร้อมๆกันเลยนะตอนนี้นะรถบัสมันก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะมันจะพาเรามาไหนโอ้ พาเรามาส่งที่เส้นชัยเฮ้ยเจ๋งเวอร์เฮ้ยมาแล้วนะทุกคนนะมันพาเรามาส่งที่เส้นชัยนะคะเย้ไปเลยไปกันโลดนะคะอ่ะเราก็มาดูของรางวัลกันอุ้ยมีเป็ดให้ขี่ด้วยอะ <laughs> เอ้ยอย่างฮาทุกคนเป็นที่นั่งสปริงนะโยกไปโยกมาเป็นรูปเป็ดนะคะแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นให้เราเล่นอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ แจ่มโบ๊ะจะบอกว่าตุ๊กตาหุ่นยนต์นะคะ AEIOU ชอบมากเลยก็ละค่ะวันนี้ก็พามาหนีครูหุ่นยนต์นะคะแล้วก็มีเป็ดด้วยนะเป็ดหุ่นยนต์แล้วก็มีเชฟพ่อครัวแม่ครัวหุ่นยนต์ด้วยนะน่ากลัวมากจะบอกว่าแบบนี้ทำดีมากเลยนะคะอยากให้แมป Roblox นะสร้างแบบนี้เยอะๆเลยนะคะสนุกดีอ่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับตุ๊กตาหุ่นยนต์ AEIOU ก่อนนะคะวันนี้ก็ได้พาเธอมาเล่นอ่ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊ ลองเข้าไปดูไหมอาจจะไปด่านอื่นก็ได้เราก็ไม่รู้อ่ะไปแล้วนะคะ อ่ะมาด่านอื่นแน่นอนนั่นไงมาด่านอะไรก็ไม่รู้เนี่ยซึ่งเป็นผู้สร้างคนเดียวกันนะคะโอ้แต่ที่รู้คือต้องมาเจอผีอีกแน่นอนนะคะผีนี่คือดูปากดิคะ <laughs> ปากน่ากลัวมากตอนนี้นะคะตุ๊กตาหุ่นยนต์ AEIOU เรานะคะก็เปลี่ยนชุดนะคะกลายเป็นชุดคนติดคุกนะคะเป็นคุกโบราณนะทุกคนนะ <laughs>